ผมลองแผ่นนะครับ ทั้งหมด 7 แผ่นนะครับ ตัวฟุตบอล PES Evolution ตัวนี้นะครับ เลือกทางคุณเลือกมาแบบมีโหมด GSM นะครับ ตัวโปรแกรม GSM นะครับ ผมขออธิบายนิดนึงนะครับ จริงๆก็น่าจะลงไว้ในหน้าเขียนหน้าขายแล้วนะครับ ตัวโปรแกรม GSM ไม่ได้ทำให้ภาพ Play 2 มีความคมชัดระดับพวก Play 3 Play 4 หรือหนังสมัยนี้ที่เป็น Full HD ความละเอียด 1080 แบบนั้นทำไม่ได้นะครับ เครื่อง Play 2 มันความสามารถความละเอียดแค่ 480 โปรแกรมตัวนี้ช่วยให้ละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงเท่านั้นนะครับ เหมาะกับทีวีพวกจอ 30 นิ้วขึ้นไปครับ เพราะว่าถ้าจอเล็กๆแบบผมแบบนี้ภาพมันก็ไม่ได้แตกอะไรมาก แต่ถ้าจอยิ่งใหญ่ยิ่งแตกเห็น โปรแกรมตัวนี้มันจะช่วยขึ้นมาอีกนิดนึงเท่านั้นนะครับ แต่การใช้โปรแกรมตัวนี้จะทำให้ภาพถูกบีบเข้ามานะครับ แต่พอถึงให้มันบีบก็เหอะ เราใช้กับทีวีจอใหญ่ยังไงจอมันก็ยังใหญ่อยู่ดีนะ แต่ถ้าอยากให้เต็มจอให้ไปปรับที่ทีวีนะครับ ปรับที่ Play 2 กับโปรแกรมทำไม่ได้นะครับ อุปกรณ์ต่อสายสัญญาณภาพต้องเป็นแบบนี้ครับ PS2 to HDMI นะ หรือสาย component 5 หัวเขียวน้ำเงินแดงขาวแดงนะครับ ส่วนสาย AV แบบนี้เหลืองขาวแดงใช้ไม่ได้นะครับ ที่ใช้ไม่ได้หมายถึงตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ แต่ส่วนเกมเนี่ย สามารถใช้งานได้ครับ นะ การจะใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ สาย AV เหลืองขาวแดงจะใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้อุปกรณ์ 2 อย่างนี้นะครับ เนื่องจากตัวเกม PES Evolution พวกนี้มันเป็นระบบ PAL นะครับ ถ้าเครื่องของคุณเป็น NTSC แล้วไปเล่นเกมระบบ PAL แล้วใช้สาย AV 3 หัวแบบนี้เหลืองขาวแดง ภาพที่ออกบางทีมันจะมืดไม่มืดมันก็กลายเป็นภาพล้ม ไม่ล้มก็เป็นขาวดำนะครับ อันนี้มันคือ ด้วยตัวเกมคนละระบบกับตัวเครื่องมันเป็นเรื่องปกติครับ แต่ถ้าไม่อยากให้เป็นแบบนั้น อยากให้เป็นภาพสี ผมแนะนำให้ใช้อุปกรณ์แบบนี้นะ หรือสาย component นะครับ ภาพมันจะออกปกติเหมือนของผมที่ใช้อยู่นะ เมื่อบางท่านเนี่ยบางซื้อไปแล้วบอกเอ๊ะทำไมเป็นขาวดำนะครับ ก็ เพราะมันเป็นระบบคนละเครื่องนะครับ มันต่างกัน มันก็เลยทำให้ภาพสีออกมาไม่เหมือนกันนะ แต่จริงๆแล้วตัวโปรแกรม GSM จะช่วยด้วยนะครับ จะสามารถเข้าไปช่วยปรับภาพให้เป็นสีขึ้นมาได้นะครับ กรณีใช้สาย AV แบบนี้นะ ก็สามารถทำให้ภาพมาเป็นระบบเดียวกับตัวเครื่องได้นะครับนี่ก็คือเป็น ฟังก์ชันเสริมของเขานะโอเค เล่ามายาวแล้ว ตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก่อนใช้งานต้องลงโปรแกรมใส่ memsave ก่อนนะครับ โอเค เลือกมาเลยครับที่ ตัวโปรแกรมก่อนนะครับ ถ้าผมกดเข้าเล่นเกมตอนนี้เล่นได้เลยนะครับ จากที่เห็น 4:3 4:3 16:9 นี่ก็คือขนาดของจอ 16:9 ก็คือจอ wide screen 4:3 ก็จอแก้วรุ่นเก่า ก็คืออันนี้จะเป็นแบบแผ่นทั่วไปที่เขาขายครับ จอ 4:3 นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น 16:9 เหมาะกับจอยาว แล้วก็มีการแก้ไขกงก็อันนี้ก็เลือกเอาเล่นแบบไหนนะครับ ซึ่งถ้าผมกดเล่นตอนนี้เลยก็เล่นได้ครับ แต่ภาพมันไม่ได้ผ่านโปรแกรม ดังนั้นมันก็เป็นภาพปกติ ดังนั้นจะเข้าโปรแกรม GSM ก่อนนะครับ กดกากบาทเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปแล้ว มันยังไม่เข้าโปรแกรมนะครับ มันจะเช็ค save แล้วก่อนว่ามีโปรแกรม GSM อยู่ไหม ถ้าไม่มีมันจะให้เราติดตั้งก่อนนะครับ วิธีการติดตั้งจะอยู่ด้านหลังนะครับ ภาพเบลอจังกล้องผม จะมี2หน้าครับ เปิดได้อีกหน้าหนึ่งนะ เดี๋ยวผมมาสอนในคลิปวิธีการลงครับ เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้กดวงกลม เลื่อนสีแดงมาที่ CDFS นะครับ แล้วก็กดวงกลม แล้วก็เลื่อนสีแดงมาครับหาคำว่า GSM 1 คืออันนี้ครับเลื่อนสีแดงมาที่ GSM 1 เลยครับในคลิปอาจจะไม่ค่อยเห็นสีนะ แต่ผมชี้ให้ดูนะครับ GSM 1 นะครับสีแดงมาแล้วกดกากบาทแล้วจุดจะมีจุดขึ้นข้างหน้าที่ GSM 1 พอจุดขึ้นมาแล้วสีแดงจะเลื่อนแถวต่อไป GSM 2 ก็ให้กดกากบาทอีกทีหนึ่งครับ จะได้จุด 2 จุดที่หน้า GSM 1 กับ 2 แล้วนะครับให้กด R1 ครับ ลูกศรชี้ที่ Copy อยู่แล้วให้กดวงกลมแล้วจุดสีเขียวจะขึ้น จุดสีเขียวขึ้นแล้วให้กดสามเหลี่ยมถอยหลังกลับ เลื่อนสีแดงมาที่ MC0 นะครับแถวบน แล้วกดวงกลมนะ พื้นที่ของตัว MemSave นะครับ 1,000 KB เท่ากับ 1 MB ผมมี 5.6 MB เท่ากับผมมีพื้นที่ 5,600 KB การลงโปรแกรม GSM ใช้พื้นที่ 200 KB นะครับดังนั้นผมมีพื้นที่พอนะครับเพราะผมมีต้อง 5,600 KB ถ้าตรงนี้พื้นที่คุณมีไม่ถึง 200 KB ให้ไปลบเซฟเกมอื่นออกก่อนเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันลงโปรแกรมไม่ได้นะครับอ๋อแล้วก็อย่าใช้ MEMBoot นะครับ MEMBoot ที่เล่นเกมผ่านแฟลชไดรฟ์ฮาร์ดดิสก์10ช่อง USB อย่าเอามาใช้นะครับเพราะเวลาลงโปรแกรม GSM แล้วเดี๋ยวมันจะไฟล์ทับกันจะมีปัญหาครับ MEMBoot คุณอาจจะบูตใช้งานไม่ได้นะคุณใช้ mem เปล่าๆนี้นะครับ mem เซฟเกมนี่แหละครับเอามาลงนะครับ โอเคเมื่อเราอยู่ที่หน้านี้แล้วจุดสีเขียวขึ้นพื้นที่พอให้กด R1 ครับ เลื่อนลูกศรมาแถวที่ 5 ครับ PSU Paste นะครับแล้วก็กดวงกลมจะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาครับ ตอนนี้กำลังแตกไฟล์โปรแกรมใส่ memsave เราแล้วเราจะได้มา2โฟลเดอร์ครับรอหน้าต่างนี้หายไปนะ พอหน้าต่างหายไปแล้วครับเราจะได้โฟลเดอร์ BWOT boot ครับแล้วก็ CFMCSG ครับสองอันนี้ครับที่เราได้มาโอเคต่อไปเป็นการใช้งานครับ การลงครั้งเดียวครับนอกจากคุณไปเอา memsave ตัวอื่นมาใช้หรือคุณไปลบโปรแกรมมาทิ้ง ตราบใดที่ยังไม่ได้ลบแล้วมีโปรแกรมอยู่ในเมมก็ไม่ต้องลงแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าโปรแกรมนะครับเมื่อกี้แค่ติดตั้งโปรแกรมเฉยๆนะเดี๋ยวเข้าใจว่าเข้าโปรแกรมมันออกไม่ใช่นะครับตอนนี้ยังไม่เข้าถ้าผมกดเล่นก็คือปกติทั่วไปนี่แหละครับภาพปกติ นะครับไม่ได้ชัดขึ้นกว่าเดิมนิดนึงเลยนะครับโอเคคราวนี้ผมจะมาเข้าโปรแกรมใช้งานแล้วครับเลือกเหมือนเดิมครับ GSM นะครับแล้วกดกากบาท แต่พอครั้งนี้กดเข้าไปแล้วมันจะไม่เข้าหน้าแบบเมื่อกี้ให้เราลงโปรแกรมแล้วแต่มันจะไปเข้าหน้าตั้งค่าแล้วก็กลับมาหน้าเลือกเล่นเกมอีกครั้งนะครับไอ้หน้าตั้งค่านี่แหละครับ ไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับปล่อยไปเลยนะครับไม่ต้องกด ถ้าคุณอยากตั้งค่าให้คุณกดกากบาทเลยแต่ถ้าคุณไม่อยากตั้งค่าเอาสิ่งที่ผมตั้งไว้แล้วปล่อยเลยครับเดี๋ยวมันจะกลับมาหน้าเลือกเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งเองนะครับแบบนี้ นะครับตัวหนังสือก็จะเริ่มคมแต่ภาพจะเล็กลงมานิดนึงละนะครับคราวนี้เราก็กดเข้างานใช้ได้เลยนะครับเมื่อผมเลือกแบบนี้นะ16:9 ตัวเมมสามารถดึงออกได้เลยนะครับ ผมดึงออกนะ เพราะว่าผมไม่อยากทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะให้ผมเซฟใส่เมมนะครับ คือผมไม่อยากเซฟครับขี้เกียจมานั่งลบทีหลังนะ อันนี้ดึงออกให้ดูนะครับว่า พอเราเข้าโหมด GSM แล้วเราดึงเมมเซฟออกได้นะครับ แต่หรือจะทิ้งไว้เพื่อเซฟเกมก็ได้ หรือคุณจะเปลี่ยนเมมเซฟตัวอื่นมาเสียบแทนก็ได้นะครับ ในการเซฟเกมไม่มีปัญหาครับ เพราะมันเข้าโปรแกรมผ่านโปรแกรมไปแล้วนะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนะจะเบลอหน่อยนะครับ ผมขอปิดเสียงนิดนึงนะ มันมีลิขสิทธิ์เพลงครับ เดี๋ยวผมเปิดตอน ผมเข้าไปเตะบอลให้นะ เพราะมันมีลิขสิทธิ์เพลงแล้วผมจะลงคลิป ไม่ได้ครับ นี่แล้วกัน อ๋อการย้ายตัวนักกีฬา อันนี้ผมไม่ได้เป็นคนทำนะ เป็นทางเว็บนอกเขาทำนะครับ อันนี้แจ้งให้ทราบก่อนนะครับ ดังนั้นการย้ายตัวละครย้ายนักกีฬายังไงบ้าง อันนี้ผมไม่มีความรู้ตรงนั้นเลยนะ ว่าใครย้ายไปอยู่ทีมไหนบ้างนะครับ ผมแค่นำไฟล์เขามาแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ บางท่านจะ ให้ผมย้าย อันนี้ผมย้ายไม่เป็นจริงนะ น่าจะไม่มีเพลงแล้วนะ
There's the whistle, and here we go. Well, very few players come to mind ahead of a certain Graeme Souness when we use the term midfield general.
Yeah, it applies to him because he's as strong a character as it comes, Peter. He is untouchable in terms of self-belief and fears absolutely nothing.
And alongside all of that, he is wonderfully stylish, isn't he?
Yes, the tough guy image is used mostly to describe him, Peter, yet he has all the assurance and composure that's needed on the ball. The complete midfielder.
It's come through and he's had a quick look inside.
And he's shown him a clean pair of heels.
โอเค ก็เดี๋ยวผมขอลองแผ่นต่อไปนะครับ เพราะว่า มันยังมีอีกหลายแผ่นนะ อันนี้ก็จะไป10 นาทีแล้ว เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูทุกแผ่นนะครับ
Welcome to Kazakhstan, gents. I'm Lieutenant Colonel Bob Scott, NATO Task Force Commander in this area of Central Asia. Now, we've got a fluid situation running. Our immediate concern is the territory around the city of Almaty in the southeast section.
We've got a unit under heavy fire and trapped in the refinery. Conduct a rapid assault, neutralize all hostiles, and prep the area for immediate helicopter extraction. Moving. Scouts out. Fire team rushes, go. Contact! Left quadrant!
Let's roll. Movement to contact.
Zhang Jiao must be punished for causing this rebellion. One force go east, the other west. We will crush the enemy between us. This base is all mine! Come get some!
Fight me now, for glory!
So here I am.
ดูจากที่เห็นนะครับ เนื่องจากผมแก้ให้เงินเต็มแล้วมันมีปัญหาตรงนี้ครับ ก็คือเราสามารถเอาเงินเนี่ยเราจะได้100ล้านในการซื้อรถ ถ้าเราแต่งเครื่องยนต์จะเหลือจาก100ล้านจะเหลือ20ล้าน แต่พอเราแต่ง detail รถยนต์ปุ๊บเนี่ยมันจะเหลือ 2,000 ดังนั้นพอเหลือ 2,000 เราไม่สามารถไปแต่งอุปกรณ์บางอย่างที่มันเกิน 2,000 ได้ ซึ่งมันมีน้อยครับ แทบจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เท่าที่ผมหานะ ต่อให้เราไปแข่งรถเพิ่มเพื่อเก็บเงินมันก็ไม่เพิ่มครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมไปแก้เอาไว้แล้ว มันถูกบล็อกตรงนั้นเอาไว้นะครับ ซึ่งคืออันนี้ครับ หมวดเงินเต็ม ดังนั้นแนะนำให้เข้าอันนี้ไปเพื่อเอาเงินก่อน พอได้เงินมาคุณเซฟไว้แล้วค่อยมาเล่นโหมดตรงนี้ครับ ก็จะสามารถใช้เงิน 100 ล้านได้อิสระนะครับ หรืออันนี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นถ้าต้องการเงินให้เอานี้ก่อนนะ โอเคนะครับ เงินตอนนี้เรามี100 ล้านนะครับ ตอนนี้ผมจะซื้ออะไรก็ได้ครับ 450,000นะ ซื้อได้อยู่แล้วครับ100 ล้าน มันแทบจะไม่กระทบเลย นะครับ แต่ต่อให้เข้ามาใหม่เงิน100 ล้านมันยังคงเพิ่มขึ้นครับ ผมซื้อรถมาแล้วนะ คราวนี้ผมจะไปแต่งรถนะครับ แต่งเครื่องยนต์แต่งอะไรครับ เงินมันเหลือ20 ล้าน ก็พออยู่แล้วครับ20 ล้านไม่หมดหรอก แต่พอผมจะไปแต่งพวกความสวยงามนะครับ พวกอย่างเงี้ย มันจะเหลือ 2,000 เห็นไหมครับ ซึ่ง 2,000 น่ะ ผมว่ามันแต่งได้อยู่แล้วล่ะครับ เงินมันพอนะครับ แต่ถ้าเกิด ไปแข่งรถเพิ่มเอาเงินก็ไม่พอครับ มันยังไงก็ไม่ขึ้น ดังนั้นให้เราเซฟไว้ก่อน แล้วก็ไปเล่นโหมดแรกที่ผมบอก Infinity Nitro นั่นแหละครับ เราก็จะมีเงิน 100 ล้านนะครับ ต่อให้เราไปเข้าโหมดแต่งเครื่องยนต์ก็มี100 ล้านครับ ต่อให้เราไปเข้าแต่งสวยงามรถ detail รถ มันก็มีให้เรา100 ล้านอยู่ดีนะครับ ใช้รถไปเหอะ ต่อให้เงินมันลดไปเรื่อยๆก็ไม่เป็นไรครับ ผมว่า100 ล้านยังไงก็ไม่น่าจะหมดภายในเกมนะ โอเคนะครับ ผมขอลองแผ่นต่อไปนะ ยังมีอีกหลายแผ่น ก็อันนี้ก็20 นาทีเข้าไปแล้วนะครับ กลัวทางคนซื้อไม่ยอมดูคลิปผมนะ ผมพยายามจะลองทุกแผ่นให้เห็นนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงนะครับ แผ่นทุกแผ่นเลยนะ ไม่มีตัดคลิปนะ กล้องเบลออีกแล้ว
Difficulty faces you, but you must escape and make your way to Liu Bei. The enemies outside the castle are formidable. Only a fool would jump into their midst. If you wish to survive, you must find a way out to the west.
อันนี้แผ่นสุดท้ายแล้วนะครับ เครื่องผมค้าง ขอเวลาแป๊บนึง โอเค ที่หัวเลนมันไม่เคลื่อนครับ คนลองบ่อยๆแล้วเครื่องมันมีปัญหาครับ เอาแล้วไงเครื่องผมเดี๋ยวนะ นะครับมันค้างใช่ไหม <laughs> อันนี้ผมปิดเครื่องก็ไม่ปิดนะครับสีเขียวไม่ดับเห็นไหมมันค้างแล้วเห็นนะผมขอต้องตัดสวิตช์ไฟก่อน โอเคขอใหม่นะครับมันไม่ได้เป็นที่แผ่นครับเดี๋ยวผมเปิดแผ่นให้ดู เวลามันใช้นานๆมันร้อนครับแล้วก็เปิดปิดบ่อยๆมัน สวิตช์จะมีปัญหาแล้วครับ มันก็จะค้าง โอเคเข้าเกมละ ถ้าสีเขียวผมวิ่งแล้วร่วงแสดงว่ามีปัญหาที่เครื่องแล้ว เดี๋ยวผมเปิดวนให้ดูอีกรอบหนึ่งได้นะ จะได้มั่นใจว่าแผ่นไม่มีปัญหานะเพราะ เครื่องมันเก่าแล้วครับโอเคอธิบายตัวเกม ตัวนี้จะเป็นแบบไม่มีแก้ไขโกงอะไรอันนี้แก้ไขโกงนะครับ3ตัวนี้เหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่อันนี้ปลดล็อกตัวละครอันนี้ปลดล็อกสุดยอดอาวุธอันนี้ปลดล็อกฉากต่อสู้ทำไมไม่ปลดล็อกไปทีเดียวรวมกันเลยล่ะมันเปิดไม่ได้มันปลดแล้วมันค้าง ผมเลยต้องแยกแล้วอาศัย save ช่วยนะครับกรณีถ้าเราอยากได้ทุกอย่างมารวมกันในตัวไฟล์เดียวกันทำได้ครับให้คุณเสียบ mem save นะครับ เข้ามาที่ตรงนี้ก่อนก็ได้สมมติเข้ามาที่ปลดล็อกตัวละครก่อนคุณเข้าไปเลยพอเข้าไปเสร็จคุณเล่นแล้วคุณ save พอ save เสร็จคุณปิดเปิดเครื่องใหม่มาเข้าที่อาวุธสุดยอด ตัวเกมมันจะโหลดจาก save เดิมที่คุณ save ไว้ครั้งก่อนนั่นแหละครับขึ้นมาซึ่งคุณจะได้มีตัวละครครบด้วยแล้วก็จะมีอาวุธสุดยอดด้วยคุณก็ save อีกพอ save อีกคุณก็ปิดเปิดเครื่องเข้ามาที่ฉากต่อสู้คุณก็ได้ฉากต่อสู้ด้วยนึกออกใช่ไหมครับงั้นเข้าไปแต่ละอันแล้ว save เก็บไว้ใน mem ตัวเดียวกันนะอย่าแยก mem นะ นั่นแหละครับแล้วมันจะทุกอย่างมันจะรวมอยู่ใน mem ตัวเดียวกันแค่นั้นเองนะครับซึ่งผมลองแก้เอาทุกอย่างมาใส่ไฟล์เดียวกันหมดเลยเนี่ย ตัวมันค้างนะก็เลยแยกดีกว่านะครับหาวิธีแก้มาหลายครั้งแล้วไม่ได้ก็เลย ใช้วิธีแยกเลยง่ายกว่านะครับ อันนี้เดี๋ยวลองเข้าเกมให้ดูนะ
Death befalls any. I bring only death. The Netherworld cannot contain me.
Da Ji sows discord wherever she goes. We must stop her. Forward.
It is too weak.
Oh,
This world
so Liu Bei does actually attack. How fascinating.
is too I return. No mercy. Almost die.
โอเคนะเดี๋ยวผมรอให้ดูอีกทีนะครับไปเปิดเครื่องใหม่นะ จะได้มั่นใจนะครับว่าแผ่นมันไม่ได้มีปัญหานะเมื่อกี้เกิดจากเครื่องผมเองนะ อันนี้เปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งเลยนะ เห็นไหมครับเข้าได้นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเป็นที่เครื่องมันเลยเข้าไม่ได้นะครับเพราะมันอ่านแผ่นไม่ได้นะครับ แผ่นเนี่ยไม่มีปัญหานะครับโอเคนะ อันนี้ลองเปิดให้ดู2รอบเลยนะ โอเคนะครับทั้ง 3 4 5 6 7 7 แผ่นไม่มีปัญหานะครับทุกเกมผมลองให้ดูแล้วนะครับเปิดเข้าเกมเล่นได้หมดเลยนะ